คำถามไหนว่าหมอล้นตลาด เป็นคำถามจากคลิปข่าวที่ลงว่าโรงพยาบาลอำเภอแห่งหนึ่งเหลือหมอแค่หนึ่งคน มันอาจจะฟังดูย้อนแย้งกับสิ่งที่คุณได้ยินมานะครับว่าหมอล้นตลาด แต่จะบอกว่าหมอล้นตลาดจริงๆครับแต่จะเป็นแค่ในบางจังหวัดที่มีความเจริญมากๆ เช่นกรุงเทพ ที่มันเป็นแบบนี้จะโทษอาชีพหมอไม่ได้นะครับ เราต้องดูภาพรวมของเศรษฐกิจสังคม การกระจายความเจริญไปตามภูมิภาคต่างๆด้วย รวมถึงสวัสดิการการทำงานของหมอในพื้นที่ต่างๆ ว่ามันตอบโจทย์คนทำงานหรือเปล่า มันคุ้มกับการที่คุณจะต้องไปอยู่ที่นั่น โดยที่ครอบครัวของคุณไม่ได้อยู่ในจังหวัดนั้นไหมอันเนี้ยเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงความก้าวหน้าทางอาชีพและค่าตอบแทนด้วยนะครับ คุณคงปฏิเสธไม่ได้ว่าค่าครองชีพทุกวันนี้สูงขึ้นกว่าเดิม คือคุณต้องเข้าใจด้วยว่าไม่ใช่หมอทุกคนเกิดจากครอบครัวที่มีพื้นฐานร่ำรวย บางคนอาจจะมีครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องเงิน ดังนั้นการที่เขาไปอยู่เอกชน เพื่อได้ค่าตอบแทนเยอะกว่าแล้วจะได้เอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาแก้ไขปัญหาหนี้สินของครอบครัว กรณีเคสแบบนี้หมอเจอหลายเคสเลยนะครับ หรือหมอบางคนอาจจะมาจากครอบครัวฐานะธรรมดา แต่ว่าแค่อยากจะมีฐานะที่ดีขึ้น เขาก็เลือกทำงานเอกชนในจังหวัดที่มีความเจริญเหมือนกันครับ แล้วถ้าถามกลับว่าถ้าเป็นคุณ คุณเลือกที่จะร่ำรวยหรือฐานะธรรมดาครับเพราะเราทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเงินเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น ถ้าสมมติว่าคุณมีลูกคุณก็อยากส่งลูกไปเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุด และโรงเรียนที่ดีที่สุดก็มีค่าใช้จ่ายเยอะตามไปด้วยใช่ไหมครับ ถ้าถามว่าจังหวัดไหนมีคลินิกเอกชนเยอะ มีโรงพยาบาลเอกชนเยอะ ก็ต้องเป็นจังหวัดที่มีความเจริญใช่ไหมครับ อย่างเช่นกรุงเทพดังนั้นเลยไม่แปลกที่จะบอกว่าหมอล้นตลาดครับ